สนับสนุนโดย ใหม่ Isuzu D-MAX เหนือลิมิต พิชิตโลก ให้ทุกช่วงเวลามีคุณค่าร่วมกัน Mazda CX-8 ใหม่ รถยนต์ New Suzuki Swift Power You Up
สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการพ่อมดรถยนต์กับผมทอมมี่ธีรธรรมธรรมศรีครับวันนี้ครับผมไม่ได้อยู่ที่เดิมนะครับผมมาอยู่ที่โชว์รูมของ Isuzu หรือว่าอยู่ที่บริษัทสำนักงานใหญ่ครับของตรีเพชร Isuzu Sales จำกัดนั่นเองก็เพราะว่าไม่นานมานี้นะครับทาง Isuzu ได้เปิดตัวกระบะ D-Max รุ่นใหม่ล่าสุดมาให้เห็นครับเป็นแบบ minor change นะครับแต่ก็เปลี่ยนเยอะอยู่พอสมควรครับตั้งแต่ตัว SPARK จนถึงตัว V-Cross เลยก็คือตัวท็อปสุดครับคือบอกเลยว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ถือว่าน่าสนใจเหมือนกันครับสมมุติถ้าคุณดูหรือว่าเปรียบเทียบกระบะของ Isuzu อย่างเปรียบเทียบตัว V-Cross ก็ได้นะตัวใหม่กับตัวก่อนอะคือบอกเลยว่าถ้าเราดูจากภาพอะบางทีมันอาจจะไม่ได้เห็นชัดเจนสักเท่าไหร่ว่าบางจุดเขาเปลี่ยนอะไรบ้างแต่พอคุณมาดูคันจริงอะบอกเลยว่า feeling อะมันแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงเลยนะก็แนะนำว่าท่านใดนะกำลังสนใจกระบะอยู่นะครับก็แนะนำว่าให้มาดูตัว Isuzu นะครับไม่ว่าจะเป็นตัว V-Cross ตัว Highlander ตัว Space Cab หรือว่าตัว SPARK ที่เป็นตัวต้นด้วยครับก็คือมีหลากหลายรุ่นซึ่งคุณผู้ชมก็สามารถดูได้จริงๆไม่ใช่แค่สำนักงานใหญ่ของ Isuzu นะครับคุณจะไปที่โชว์รูมของ Isuzu ได้ทั่วประเทศเลยครับก็ไปดูแล้วก็ไปทดลองขับกันด้วยเนาะจะได้ดู feeling แล้วก็ลองใช้งานต่างๆเพื่อความมั่นใจเวลาเราจะซื้อรถหรือว่ากระบะสักคันหนึ่งนั่นเองครับวันนี้ครับแน่นอนว่าในช่วงรถเขาเราขับผมก็จะพาคุณผู้ชมทุกท่านนะครับไปดูไปชมแล้วก็ไปลองขับไปดู feeling นะครับกับกระบะรุ่นใหม่ล่าสุดของ Isuzu D-MAX นั่นเองแต่จะเป็นรุ่นไหนเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีครับแต่เดี๋ยวตอนนี้ครับเดี๋ยวเราไปตามข่าวสารเกี่ยวกับรถยนต์กันก่อนเลยครับ
Mazda Motor Corporation เผยโฉมรถ MAZDA ICONIC SP หรือคอนเซปต์คาร์รุ่นใหม่ล่าสุดเป็นครั้งแรกในงาน Japan Mobility Show 2023 ที่ได้รับการออกแบบเพื่อให้เข้ากับยุคสมัยใหม่ มาพร้อมกับเครื่องยนต์โรตารี่แบบ 2 โรเตอร์ พร้อมมอเตอร์ไฟฟ้าอันเป็นเอกลักษณ์เฉพาะ Mazda ที่ยังคงมีขนาดกระทัดรัด ช่วยให้รถต้นแบบคันนี้มีจุดศูนย์ถ่วงต่ำและให้สมรรถนะในการขับขี่ดีขึ้นโดยแบตเตอรี่จะถูกชาร์จด้วยพลังงานแบบย้อนกลับและจากเครื่องยนต์โรตารี่แบบ 2 โรเตอร์ที่ใช้ในการผลิตพลังงานซึ่งเป็นพลังงานที่ไม่ก่อให้เกิดคาร์บอนนอกจากนี้ภายนอกของตัวรถยังมาพร้อมกับสีแดง Viola ซึ่งเป็นสีต้นแบบใหม่ที่ได้รับการพัฒนาขึ้นจากปรัชญาของ Mazda ในการยกระดับประสบการณ์ความสุขในการขับขี่และการใช้ชีวิตในทุกด้านให้กับลูกค้าทุกคนซึ่งเป็นความปรารถนาในการเชิดชูสีแดงอันเป็นสีเอกลักษณ์เฉพาะของ Mazda คุณวัลลภ ตรีฤกษ์งามรองประธานกรรมการบริหารบริษัทซูซูกิมอเตอร์ประเทศไทยจำกัดเปิดเผยถึงหนึ่งในผลิตภัณฑ์สำคัญที่ลูกค้ายังคงไว้วางใจและเลือกใช้งานนั่นก็คือ Suzuki Celerio สำหรับในช่วง 9 เดือนที่ผ่านมาของปีนี้มียอดขายรวม 1,970 คันและสร้างยอดขายสะสมรวมแล้ว 25,111 คัน Suzuki จึงได้จัดแคมเปญพิเศษ Suzuki Triple Bonus Deal สำหรับผู้ที่สนใจซื้อ Suzuki Celerio รับส่วนลดอุปกรณ์ตกแต่งมูลค่ารวมสูงสุด 5,000 ถึง 10,000 บาท ผ่อนนานสูงสุด 99 เดือน พร้อมฟรีประกันภัยชั้น 1 ปีแรก และบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมง เป็นระยะเวลา 3 ปี สำหรับลูกค้าข้าราชการ รัฐวิสาหกิจ หรือบุคลากรทางการแพทย์ หรือเกษตรกรผู้ขึ้นทะเบียนเกษตรกร กับกรมส่งเสริมการเกษตร จะได้รับส่วนลดพิเศษเพิ่ม 15,000 บาทอีกด้วย ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 31 ธันวาคม 2566 เกรท วอลล์ มอเตอร์ ในฐานะหนึ่งในผู้นำยานยนต์พลังงานไฟฟ้า ตอบรับกระแสความต้องการใช้รถยนต์พลังงานไฟฟ้าใหม่ของแฟนๆ GMW ในไทย พร้อมมอบแคมเปญที่ดีที่สุดให้กับลูกค้าในช่วงโค้งสุดท้ายของนโยบายการสนับสนุนการใช้รถยนต์ไฟฟ้าของภาครัฐ 3.0 โดยไม่ปรับลดราคา ORA Good Cat และ ORA Good Cat GT เพื่อให้ลูกค้ามีความมั่นใจในนโยบายราคา ยืนยันกับแคมเปญช่วยผ่อนมูลค่าแคมเปญรวมสูงสุดกว่า 223,000 บาทสำหรับ ORA Good Cat และ 366,000 บาทสำหรับ ORA Good Cat GT ส่งท้ายนโยบายเงินอุดหนุนของภาครัฐจำนวน 150,000 บาท จนถึงสิ้นปี 2566 บริษัทฮุนไดโมบิลิตี้ประเทศไทยจำกัดออกแถลงการณ์ตามที่ได้มีการเผยแพร่ข่าวแจ้งเลิกกิจการฮุนไดมอเตอร์ในไทยในช่วงวันที่ 27 ตุลาคม 2566 ที่ผ่านมานั้นไม่เป็นความจริง จึงขอชี้แจงให้ทราบว่าฮุนไดประเทศไทยถูกเปลี่ยนมือให้กับบริษัทแม่จากเกาหลีใต้ ส่งผลให้ต้องเลิกกิจการบริษัทฮุนไดมอเตอร์ไทยแลนด์จำกัดตั้งแต่วันที่ 1 เมษายน 2566 โดยได้จัดตั้งบริษัทฮุนไดโมบิลิตี้ประเทศไทยจำกัดขึ้นเพื่อดำเนินธุรกิจแทน และยังคงมุ่งมั่นนำเสนอนวัตกรรมยานยนต์ฮุนไดรุ่นใหม่ๆในประเทศไทยต่อไป บริษัทเนต้าออโต้ไทยแลนด์จำกัดเดินหน้าแผนงานตั้งโรงงานผลิตรถยนต์พลังงานไฟฟ้าเนต้าในประเทศไทยมีความคืบหน้าไปแล้วกว่า 40% ทั้งในด้านโครงสร้างอาคาร เครื่องจักรสำหรับรายการผลิต รวมไปถึงบุคลากร ในขณะที่ชิ้นส่วนการผลิตที่สำคัญของรถยนต์พลังงานไฟฟ้า โดยเฉพาะแบตเตอรี่ ได้รับการรับรองคุณภาพ และผ่านการอนุมัติจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง โดยจะสามารถเริ่มการผลิตรถยนต์พลังงานไฟฟ้า ภายใต้แบรนด์เนต้าเริ่มจากรุ่น NETA V เป็นรุ่นแรกได้ภายในต้นปี 2567 นี้ มิสเตอร์เซินซิงหัว กรรมการผู้จัดการ และประธานกรรมการ บริษัทฉางอานออโต้เซลประเทศไทยจำกัด ลงนามในสัญญาซื้อขายที่ดินครั้งใหญ่จำนวน 250 ไร่ ในนิคมอุตสาหกรรม WHA Eastern Seaboard 4 ของ WHA Group บนพื้นที่เขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออก EEC ด้วยเงินลงทุนในเฟสแรกกว่า 8,862 ล้านบาทเพื่อตั้งฐานการผลิตรถยนต์พวงมาลัยขวาทางประเภท BEV PHEV REEV สำหรับจำหน่ายในไทยและส่งออกสู่ภูมิภาคอาเซียน ออสเตรเลีย นิวซีแลนด์ อังกฤษ และแอฟริกาใต้ ด้วยกำลังการผลิตรถยนต์แสนคันต่อปี รวมถึงจัดตั้งโรงงานผลิตแบตเตอรี่รถยนต์ไฟฟ้า คาดว่าจะเริ่มผลิตรถยนต์ได้ในปี 2568คุณสุภกร รัตนวราหะ รองกรรมการผู้จัดการใหญ่ บริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัด รายงานสถิติการขายรถยนต์ประจำเดือนกันยายน 2566 ด้วยยอดขาย 62,086 คัน ลดลง 16.3% เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีที่ผ่านมา โดยยอดขายสูงสุด 3 อันดับแรกได้แก่ อันดับที่ 1 โตโยต้า 21,141 คัน ลดลง 7.9% อันดับที่ 2 อีซูซุ 10,898 คัน ลดลง 49.5% อันดับที่ 3 Honda 9,113 คัน เพิ่มขึ้น 34% ส่วนสถิติการจำหน่ายรถยนต์เดือนมกราคมถึงกันยายน 2566 ตลาดรถยนต์รวมปริมาณการขาย 586,870 คัน ลดลง 7.4% อันดับที่ 1 Toyota 199,292 คัน ลดลง 4.5% อันดับที่ 2 Isuzu 120,294 คัน ลดลง 26.5% อันดับที่ 3 Honda 69,882 คัน เพิ่มขึ้น 14%
คุณผู้ชมท่านใดนะครับที่อยากจะติดตามข่าวสารเกี่ยวกับรถยนต์เพิ่มเติมสามารถเข้าไปได้ที่เว็บไซต์ www.carresearch.co.th นะครับหรือว่าถ้าอยากจะดูรถอื่นๆที่ทอมมี่รีวิวไว้ก็ไปที่ YouTube Channel หรือว่าถ้าอยากจะติดตามข่าวสารอัปเดตต่างๆ แบบรวดเร็วนะครับหรือว่าแบบฉบับสั้นๆ ก็ไปที่ Facebook Fanpage ของพ่อมดรถยนต์ได้เช่นเดียวกันครับแต่ก่อนที่เราจะไปพักโฆษณาอยากจะแนะนำคันนี้ครับก็คือตัว Isuzu D-Max ตัว Space Cab ครับอันนี้ก็คือเป็นตัวใหม่ล่าสุดเช่นเดียวกันครับเผื่อท่านใดสนใจครับตอนนี้เดี๋ยวเราไปพักโฆษณากันครับ
ใหม่ล่าสุดเหนือลิมิตพิชิตโลก New Isuzu D-Max
อะไรก็หยุดเราไม่ได้ ทำอย่างที่ใจต้องการ ค้นหาจุดหมายได้ไม่จำกัด Mazda CX-3 ใหม่ ความท้าทายใหม่ ไม่รู้จบ
Feel the drive.
พลังที่สร้างความเร้าใจตั้งแต่แรกเห็น โดดเด่นอย่างแตกต่าง มั่นใจเต็มสปีดด้วยเครื่องยนต์ Dual Jet พร้อมทะยานไปกับแพลตฟอร์ม Heartect Power you up. New Suzuki Swift.
ใหม่ล่าสุดเหนือลิมิตพิชิตโลก New Isuzu D-Max
อะไรก็หยุดเราไม่ได้ ทำอย่างที่ใจต้องการ ค้นหาจุดหมายได้ไม่จำกัด Mazda CX-3 ใหม่ ความท้าทายใหม่ ไม่รู้จบ
Feel the drive.
ใหม่ล่าสุดเหนือลิมิตพิชิตโลก New Isuzu D-Max
พลังที่สร้างความเร้าใจตั้งแต่แรกเห็น โดดเด่นอย่างแตกต่าง มั่นใจเต็มสปีดด้วยเครื่องยนต์ Dual Jet พร้อมทะยานไปกับแพลตฟอร์ม Heartect Power you up. New Suzuki Swift.
ใหม่ล่าสุดเหนือลิมิตพิชิตโลก New Isuzu D-Max.
สนับสนุนโดย ใหม่ Isuzu D-Max เหนือลิมิต พิชิตโลก เพราะชีวิตไม่ได้มีแค่มุมเดียว New Mitsubishi Xpander Cross
นี่ก็คือภายในของตัว Isuzu D-Max Space Cab คือจะมีพื้นที่ด้านหลังมากยิ่งขึ้น ถ้าคุณเปรียบเทียบกับตัว Spark นะครับ คือตัว Spark นะครับก็คือจะเน้นในเรื่องของเชิงพาณิชย์การค้าเป็นหลักคือเป็นตัวเริ่มต้นเลยนะครับ แล้วก็จะมาตัว Space Cab แต่ก็ถ้าคุณอยากได้แบบให้ครบองค์ประกอบทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นการค้าครอบครัวไลฟ์สไตล์ได้ความพรีเมียมออปชั่นครบ ก็แนะนำให้ดูตัว Highlander แล้วก็ตัว V-Cross ซึ่งก็จะมีทั้งตัวเครื่องยนต์ 1.9 DDI Blue Power แล้วก็ 3.0 DDI Blue Power แน่นอนว่าเป็นเครื่องดีเซลทั้งคู่นะครับ ก็ลองเลือกได้ครับ และวันนี้ในช่วงรถเขาเราขับ ก็จะพาคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ไปดูกระบะ Isuzu D-Max เช่นเดียวกัน แต่จะเป็นตัวไหนเพื่อไม่เสียเวลาเดี๋ยวไปชมกันครับ คุณผู้ชมท่านใดที่กำลังหากระบะในเชิงพาณิชย์ หรือว่าการค้าผมแนะนำกระบะรุ่นใหม่ล่าสุดจาก Isuzu เลยครับ ก็คือ Isuzu D-Max ตัว SPARK ครับ ตัว SPARK อันนี้คือจะเรียกว่าเป็นตัวเริ่มต้นของกระบะ Isuzu ก็ว่าได้ครับ แต่เนี้ยคือบอกเลยว่าพิเศษมากๆ เพราะว่ามีการเปลี่ยนแปลงเยอะอยู่พอสมควร ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการออกแบบภายนอกและฟังก์ชันภายใน โดยเฉพาะมีหน้าจอด้วย ซึ่งวันนี้เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมดูทั้งภายนอกและภายใน และก็ลองขับสั้นๆนะครับเพื่อดูfeeling ว่าเป็นอย่างไร แต่ถ้าเราพูดถึงตัว SPARK แล้วนะ คือมีทั้งเครื่อง 1.9 DDI Blue Power แล้วก็ 3.0 DDI Blue Power เป็นเครื่องดีเซลทั้งคู่นะฮะและที่สำคัญเลยคือมีเกียร์ manual แล้วก็เกียร์อัตโนมัติด้วย เดี๋ยวผมจะไล่รุ่นย่อยให้ฟังแล้วกันนะครับ ถ้าคุณพูดถึงตัวเริ่มต้นเลยนะ ก็คือตัว B นะครับ อันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ ราคาอยู่ที่ 577,000 บาท ต่อมาคือตัว S ราคาอยู่ที่ 610,000 บาท และตัวนี้ครับคือตัว S แต่เป็นเกียร์อัตโนมัติครับ ราคาอยู่ที่ 650,000 บาท 3 รุ่นย่อยที่ผมพูดไปเมื่อกี้คือจะเป็นตัว 1.9 เทอร์โบนะครับ แต่นอกเหนือจากนี้จะมีอีก 2 รุ่นครับ ก็คือจะเป็นเครื่อง 3.0 ครับ คือเขาจะเรียกว่า 3.0 DDI S ราคาอยู่ที่ 628,000 บาท และตัวท็อปสุดเลยครับ ก็คือตัว 3.0 DDI S 4x4 อันนี้จะเป็นขับ 4 นะ แต่เป็นเกียร์ธรรมดาเช่นเดียวกัน ราคาอยู่ที่ 720,000 บาทครับ แต่ในขณะเดียวกันถ้าคุณผู้ชมท่านใดสนใจเรื่องสีนะ คันที่อยู่ด้านหลังของผมเนี่ยเขาเรียกว่าสีเทาไอล่า Opaque นะครับ ราคาจะเพิ่มขึ้นอยู่ที่ 7,000 บาทครับ ซึ่งคันนี้ตัวปกติแล้วจะอยู่ที่ 650,000 บาท คุณก็ต้องเพิ่ม 7,000 บาท ก็จะเป็น 657,000 บาท แต่ในขณะเดียวกันก็จะมีอีกสีหนึ่งครับ เขาเรียกว่าสีเงิน Bohemian Metallic อันนั้นคุณก็ต้องเพิ่มเงินอีก 7,000 บาท เช่นเดียวกัน ถ้าคุณอยากจะได้สีปกติเลยที่ไม่ต้องเพิ่มเงิน คุณต้องดูสีขาวนั่นเอง เครื่องยนต์ดีเซล 1.9 DDI Blue Power ของ Isuzu นะครับ จะให้แรงม้าอยู่ที่ 150 แรงม้า 3,600 รอบต่อนาที ส่วนแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 350 นิวตันเมตร 1,800 ถึง 2,600 รอบต่อนาที ส่วนตัว 3.0 DDI Blue Power จะให้กำลังอยู่ที่ 190 แรงม้า 3,600 รอบต่อนาที และแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 450 นิวตันเมตร 1,600 ถึง 2,600 รอบต่อนาที และถ้าเราพูดถึงตัว SPARK นี่แหละว่ามีอะไรเขาเปลี่ยนแปลงบ้างก็บอกเลยนะว่าถ้าเราดูแบบเผินๆน่ะภายนอกภายในอาจจะดูไม่เยอะ แต่ถ้าเรามาดูคันจริง ๆ แล้วอ่ะคือบอกเลยว่าเปลี่ยนเยอะอยู่พอควรนะ อย่างเช่นตรงกระจังหน้าเนี่ย คือกระจังหน้าเนี่ยเป็นดีไซน์ใหม่ของเขาเลยนะ คือถ้าคุณดูจากรูปภาพอะหรือคุณเปรียบเทียบกับตัวก่อนอะไรแบบเนี้ย คือเอาตรงๆมันอาจจะไม่ได้ดูแบบโอ้โหแตกต่างกันถึงขนาดนั้น แต่พอมาเห็นคันจริงเนี่ยผมรู้สึกว่าเอ้ยมันก็ดูโอเคเลยนะ มันทำให้ shape กระจังด้านหน้าตรงเนี้ยรวมถึงกันชนนะ มันดูใหญ่ขึ้นอะมีมิติมากยิ่งขึ้นอะหรือเอาง่ายๆคือมันดูเด่นมากขึ้น แต่ในขณะเดียวกันอะมีอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญเลยก็คือในเรื่องของ aerodynamic ครับ คือตรงเนี้ยเขาเพิ่มช่องมาให้ด้วยนะ คือตรงเนี้ยมันจะทำให้เราอะต่อต้านเรื่องลมได้ดีขึ้น ซึ่งโดยรวมแล้วมันจะทำให้การขับขี่ดีขึ้นนั่นเองครับ ล้อจะเป็นขนาด 15 นิ้วนะ 215/70 ยี่ห้อของยางคือจะเป็นของ Bridgestone นะครับ ในขณะเดียวกันสมมุติถ้าเราจะบรรทุกของอยู่ด้านท้ายตรงเนี้ยคันนี้ตัว SPARK สามารถรองรับได้ 1 ตันเลยนะ 1 ตันนี่ถือว่าเยอะพอควรเลยนะ แล้วถ้าสมมติเราแบบขึ้นเขาหรือว่าขึ้นสะพานอะและถามว่า 1 ตันอะยังรองรับได้หรือเปล่า รองรับได้นะครับ 1 ตันนี่คือถือว่าเป็น standard ของ ISUZU เลยนะครับ และเวลาเราจะขึ้นเขาขึ้นอะไรแบบนี้ถามว่ามันจะอืดไหมหรือว่าอะไรแบบนี้ไหมก็ไม่เชิงนะไม่นะ อันนี้ก็ถือว่าโอเคเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็คือภายในของตัว SPARK นะ ถ้าโทนโดยรวมคือเป็นแบบสีดำนะ คือส่วนตัวผมชอบนะ เพราะว่าสีดำอ่ะถึงแม้มันจะเปื้อนอ่ะหรือว่าเราจะไปลุยที่ไหนก็ตามอ่ะมันก็ยังถือว่าโอเคนะ มันทำความสะอาดได้ง่ายอยู่และถ้าคุณดูในเรื่องของวัสดุนะ มันไม่ได้เป็นผ้าหรือว่ามันไม่ได้เป็นหนังที่เรารู้สึกว่าเอ้ยเราจะต้องดูแลเราจะต้องรักษาหรือเราจะต้องแบบ save ไว้อ่ะเดี๋ยวมันเสียหรือว่าเดี๋ยวมันพังหรืออะไรแบบเนี้ย อันเนี้ยถือว่าโอเคเลยนะ คือถ้าคุณจับพวกวัสดุพวกเนี้ย ถึงแม้มันจะมีฝุ่นมีรอยมีอะไรแบบเนี้ย คือเราสามารถเช็ดได้ทำความสะอาดได้ง่ายครับแค่เอาผ้าเช็ดอะไรแบบเนี้ยก็เหลือเฟือแล้ว เพราะว่าอย่างที่บอกไว้ตัว SPARK เนี่ยคือแบบมันเป็นแบบสำหรับเชิงพาณิชย์การค้า หรือว่าแบบบรรทุกของลุยแบบอาจจะไม่ได้สะอาด หรือถนนอาจจะไม่ได้เรียบมากที่สุดอะเนาะคือมันก็ลุยๆแหละเอาง่ายๆอะพวกเนี้ยถือว่าดีเลยดีเลยนะครับ และเบาะก็เหมือนกันเบาะไม่ได้เป็นแบบผ้านะครับเนี่ยคือเป็นเบาะแบบหนังแต่ไม่ได้เป็นหนังแท้นะครับเนี่ยก็ถือว่าโอเคเหมือนกันเนี่ยคือแบบสมมติถ้ามีฝุ่นมีอะไรสมมติมือเราเปื้อนเนาะแล้วแบบเรามาจับพวกอย่างเงี้ย บางทีเราจะรู้สึกเฮ้ยมันเป็นรอยอย่าเพิ่งต้องล้างมือก่อนหรืออะไรแบบเนี้ยแต่ถ้าเป็นวัสดุแบบเนี้ยคือแบบมันอาจจะไม่ต้องกังวลหรือว่าจะต้องแบบโอ้โห ประณีตเป๊ะๆอะไรขนาดนั้นนะฮะแต่อย่างไรก็ตามก็ไม่ใช่ว่าเราจะไปลุยแล้วเราก็มาป้ายเล่นๆก็ไม่ใช่เนาะเราก็แบบรักษามันหน่อยนะครับเพื่อคุณภาพไว้ด้วยละกันแต่ก็แค่บอกไว้ว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องเบาะหรือว่าจะเป็นตรงเนี้ยมันถือว่า ดูแลได้ง่ายครับไม่ต้องแบบวุ่นวายหรือว่าต้องแบบโอ้โห save จนถึงขนาดนั้นนะฮะในขณะเดียวกันพวงมาลัยก็เหมือนกันพวงมาลัยเนี่ยคือจะเป็นแบบยูริเทนซึ่งถ้าคุณมาจับ พวงมาลัยจริงๆแบบนี้เลยอ่ะคือบอกเลยว่ามันก็จะเป็นเรื่องของวัสดุเดียวกับพวกแดชบอร์ดคอนโซลหรือว่าเบาะก็ตามนะครับคือมันดูแลรักษาง่ายครับทำความสะอาดได้ง่ายมากๆเลยคือจริงๆไม่ใช่แค่พวกนี้หรอกคือทั้งรถเลยแหละผมว่ามันทำความสะอาดได้ง่ายครับซึ่งวัสดุมันจะตอบโจทย์มันไม่ได้เป็นแบบผ้าแบบอย่างที่คุณเห็นด้านหลังอยู่ตรงเนี้ยแต่พูดถึงด้านหลังแล้วอ่ะคันนี้เบาะสามารถพับเอนลงได้ด้วยนะนี่แบบนี้เลยครับเผื่อเราจะต้องเก็บของหรืออะไรเพิ่มเติมตรงนี้เราก็สามารถวางได้อย่างเช่นแบบสมมติเราไปแคมปิ้งเล่นๆนะสมมตินะเราก็อาจจะวางเก้าอี้สักอันนึงหรืออะไรแบบนี้อยู่ตรงนี้ได้เหมือนกันนะอันนี้ถือว่าโอเคเนี่ยที่ผ้าที่ผมพูดถึงนะจะไม่ได้เป็นผ้าแบบนี้นะ มีแค่ตรงนี้เท่านั้นนะอันนี้ก็จะนุ่มๆดีเหมือนกันนะครับแต่นี่ จอครับมีมาให้ด้วยนะจอนี้จะไม่ได้เป็นจอที่ใหญ่ที่สุดนะครับถ้าคุณเปรียบเทียบอย่างเช่นแบบHighlander หรือว่า V-Cross ก็จะได้หน้าจอที่ใหญ่กว่านี้นะครับแต่นี่ก็ถ้าเปรียบเทียบกับตัวรุ่นของเขาแล้วอ่ะตัว SPARK อ่ะอันเนี้ยถือว่ามีมาให้นี่เฟี้ยวมากเลยนะเฟี้ยวมากนะครับ มี Android Auto ด้วยนะมี Miracast นะครับเชื่อมต่อได้นะฮะ ในขณะเดียวกันนะถ้าคุณดูตรงเนี้ย เป็นแบบทัชสกรีนด้วยนะ นี่ครับคืออันเนี้ยเป็นฟังก์ชันที่ดูเรื่ององศาของกระบะของเรานั่นเองครับคือเวลาเราไปลุยหรือเวลาเราขึ้นสะพานหรืออะไรแบบเนี้ยเราสามารถดูองศาของรถเราได้นะครับเฮ้ยมันเอียงไปหรือเปล่าหรือว่าเฮ้ยมันอยู่ในตำแหน่งที่เราแบบเฮ้ยมันไม่ถูกมันไม่ใช่หรือว่ามันเพี้ยนเราสามารถดูจากตรงนี้ได้นะเพราะบางทีเวลาเรานั่งอยู่ในรถอะเราอาจจะไม่รู้ร้อยเนาะเราดูจากตรงนี้ได้เหมือนกันอันนี้ก็คือหน้า home ของเขาหรือว่าหน้า default ของเขานั่นเองนะ นี่ก็คือวันแล้วก็เวลาและนี่ก็คือเป็นพวกเครื่องเสียงของเขานะฮะ และตรงนี้ก็มี USB Type C ให้ด้วยนะโอเคเลยนะทันสมัยจริงๆใช้ได้เลยนะ ถ้าพูดถึงเรื่องระบบแล้วอ่ะคันนี้ก็จะมีระบบ Hill Descent แล้วก็ Hill Start ด้วยนะครับก็คือ support เวลาเราขึ้นทางขึ้นหรือว่าทางลงนั่นเองนะครับก็มีให้ Airbag มีให้2จุดนะครับด้านหน้า2ฝั่งตรงนี้นะฮะแต่ถ้าคุณอยากจะได้โหมด Rough Terrain อ่ะคือตัวเนี้ยจะไม่มีให้จะต้องไปดูตัว 3.0 4x4 นะฮะก็คืออันนั้นจะเป็นเกียร์ manual หรือเกียร์ธรรมดาจะมีให้ตัวเดียวเท่านั้นนะสำหรับในกลุ่ม SPARK นั่นเองนะ นี่ก็เผื่อท่านใดยังไม่เห็นนะนี่คือเกียร์นะครับเกียร์อัตโนมัติของเขาอยู่นี่เลยนะ
ใหม่ล่าสุดเหนือลิมิตพิชิต ตโลก New Isuzu D-Max
อะไรก็หยุดเราไม่ได้ ทำอย่างที่ใจต้องการ ค้นหาจุดหมายได้ไม่จำกัด Mazda CX-3 ใหม่ ความท้าทายใหม่ ไม่รู้จบ
Feel the drive.
พลังที่สร้างความเร้าใจตั้งแต่แรกเห็น โดดเด่นอย่างแตกต่าง มั่นใจเต็มสปีดด้วยเครื่องยนต์ Dual Jet พร้อมทะยานไปกับแพลตฟอร์ม Heartect Power you up. New Suzuki Swift.
ใหม่ล่าสุดเหนือลิมิตพิชิตโลก New Isuzu D-Max
อะไรก็หยุดเราไม่ได้ ทำอย่างที่ใจต้องการ ค้นหาจุดหมายได้ไม่จำกัด Mazda CX-3 ใหม่ ความท้าทายใหม่ ไม่รู้จบ
Feel the drive.
ใหม่ล่าสุดเหนือลิมิตพิชิตโลก New Isuzu D-Max
พลังที่สร้างความเร้าใจตั้งแต่แรกเห็น โดดเด่นอย่างแตกต่าง มั่นใจเต็มสปีดด้วยเครื่องยนต์ Dual Jet พร้อมทะยานไปกับแพลตฟอร์ม Heartect Power you up. New Suzuki Swift.
ใหม่ล่าสุดเหนือลิมิตพิชิตโลก New Isuzu D-Max
สนับสนุนโดย ใหม่ Isuzu D-Max เหนือลิมิต พิชิตโลก
อันนี้ก็เป็นการขับของตัว Isuzu D-Max SPARK นะฮะ แต่นี่คือเราขับแบบระยะสั้นๆนะครับ เพราะเราออกถนนใหญ่ไม่ได้นะครับ ก็ ต้องแจ้งให้ทราบก่อนว่าอันนี้คือเป็นการเน้นในเรื่องของเชิงพาณิชย์การค้าต่างๆนะฮะ ไม่ได้เน้นแบบ feeling แบบครอบครัว หรือว่าแบบโอ้สะดวกสบายสักเท่าไหร่นะฮะ แต่แน่นอนคันนี้มีความสะดวกสบายอยู่นะ แต่เดี๋ยวเรามาพูดถึงจุดต่อจุดก่อนละกัน ก็คืออย่างแรกคือการเร่ง อันนี้คือเป็นเครื่อง 1.9 นะฮะ 1.9 ถามว่ามันแรงไหมสำหรับผมแน่นอนว่าถ้าคุณเปรียบเทียบแล้วอ่ะมันจะไม่ได้แรงที่สุด แต่สมมติถ้าคุณพูดถึงในเรื่องของการใช้งานอ่ะคันนี้ตอบโจทย์นะ ตอบโจทย์ คือเนี่ยคุณเหยียบอย่างเงี้ยคุณต้องการทำความเร็ว ก็มาครับ ก็มาเวลาคุณเบรกเนี่ย เนี่ยโอเคเลยนะ ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยนะฮะแต่ในขณะเดียวกันถ้าคุณคิดว่าเฮ้ยฉันต้องการแรงกว่านี้ คุณก็เอาไปจูนได้ หรือว่าในขณะเดียวกันก็คือดูตัว 3.0 DDI Blue Power ก็ได้ แต่นั่นก็คือจะเป็นเกียร์ธรรมดานะ ก็คือเป็นข้อสังเกตแล้วกัน ข้อดีของเกียร์อัตโนมัตินะครับ ก็คือว่าเราจะไม่ต้องแบบมานั่งฟังรอบไม่ต้องเซตเองนะฮะก็คือใครก็ขับได้นะครับ คนอาจจะไม่ได้คล่องในการขับรถสักเท่าไหร่คือเราจะทำงานนะเนาะเราจะไม่ได้เป็นคนนักแข่งหรือขับรถอ่ะอันนี้ก็ขับได้สบายๆนะครับเพราะเป็นเกียร์อัตโนมัติ แต่ในขณะเดียวกันข้อดีของเกียร์ธรรมดาก็คือเราสามารถดูจังหวะ หรือว่าเราต้องการเร่งของเรานะครับ change เกียร์ของเราเองเราสามารถควบคุมได้แบบธรรมชาติเลยนะครับถามว่าเกียร์นี้สามารถเซตได้ไหมสามารถได้ครับเราปัดไปทางขวาเนี่ยก็สามารถเซตได้เหมือนกัน แต่ในขณะเดียวกันประสิทธิภาพมันจะไม่ได้เหมือนกับเกียร์ธรรมดานั่นเองนะพวงมาลัย handling ถือว่าโอเคนะ ขอย้ำว่าเป็นการเชิงพาณิชย์หรือว่าการใช้งานนะครับพวงมาลัย handling โอเค แต่จุดหนึ่งที่อยากให้สังเกตก็คือในเรื่องของช่วงล่างนะครับ คือ สำหรับด้านหน้า กับด้านหลังอ่ะคุณสามารถเปรียบเทียบได้เลย มันจะมีความแตกต่างที่เห็นได้ชัดเจนเลย ด้านหน้าจะมีความนุ่มนวลครับเวลาขึ้นหลังต่างเงี้ย แต่ด้านหลังเนี่ยเห็นไหมถ้าคุณดูจังหวะมันกระแทก ค่อนข้างแรง แต่มันมีเหตุผลนะ ก็แน่นอนด้านหลังนะครับ มันมีแหนบมันมีอะไรตั้งหลายอย่าง เพื่อใช้รองรับการบรรทุกของ อย่างที่บอกไว้ว่ามันสามารถจุได้ประมาณ 1 ตันเลย ถือว่าเยอะนะครับ ทัศนวิสัยในการขับขี่ถือว่าโอเคนะ ด้านหน้าไม่ได้รู้สึกแคบเลยกระจกข้างก็ใหญ่เบ้อเร่อเท่อเลย ตรงนี้ก็สามารถมองได้ อันนี้ก็ไม่มีปัญหาอะไรเช่นเดียวกันนะ อันนี้เดี๋ยวผมจะเร่งอีกรอบหนึ่งให้ดูแล้วกันเพื่อเป็นไอเดียนะครับ ขอย้ำว่านี่เป็นตัว 1.9 นะครับ เครื่องดีเซลนะครับ อันนี้ยังไม่ได้รองรับยูโร 5 นะครับ ยังเป็นยูโร 4 อยู่เหมือนเดิมนะครับ คืออันนี้ก็คือต้องรอกันอีกทีว่ามาตรการหรือว่าข้อบังคับในการใช้ยูโร 5 จะมีการเลื่อนหรือเปล่านะครับ เพราะว่าตามที่เขากำหนดไว้ก็คือวันที่ 1 มกรานะครับ ปีหน้า 2567 อันนี้ก็ต้องรอดูกันอีกทีว่าจะเป็นแบบไหนนะครับ แต่เชื่อไว้เลยว่าอีซูซุเขาก็ต้องมีแผนรองรับกันอยู่แล้วหายห่วงนะครับ หายห่วงนะครับ เพราะแน่นอนก็คือต้องมีการประสานงานกันอยู่เรื่อยๆนะฮะโอเคเดี๋ยวลองเร่งดู เหยียบดูภาพ เสียงเครื่องจากข้างนอกไม่ดัง แต่พอนั่งจากข้างในก็ได้ยินอยู่บ้าง ซึ่งก็เป็นปกติของเครื่องดีเซลอยู่แล้วนะ เป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว หน้าจอคนขับตรงนี้ก็ถือว่าโอเคนะ คือมันก็มีทั้งดิจิทัลแล้วก็เป็นแบบอนาล็อกนะครับ ดูได้ทั้งคู่เลย โอเค ลองเล่นดู ดีไซน์ก็มีนะครับมันไม่ได้เป็นแบบแบนๆเรียบๆนะมันจะเป็นแบบมีสีแดงตัดออกมาด้วยมันก็จะมีความแบบ รู้สึกสปอร์ตสปอร์ตซิ่งๆหน่อยมันก็รู้สึกว่ามี dimension มีมิติมากขึ้นหน่อยนะฮะ นี่ก็ถือว่าโอเคเลย สังเกตเนาะด้านหน้ากับด้านหลังมันจะไม่เสมอกันนะฮะหมายถึงของเรื่อง feeling นะหรือว่าการรองรับแบบแรงกระแทกต่างๆก็ขอย้ำว่าเป็นเรื่องปกตินะ อันนี้ก็เป็นการขับนะครับหรือว่าเป็นการรีวิวโดยรวมนะครับพาชมตัว Isuzu D-Max ตัว Spark นะฮะ อันนี้จะเป็น 1.9 เกียร์ธรรมดานะครับถ้าคุณสนใจตัว 3.0 ก็มีเป็นเกียร์แมนนวลหรือเกียร์ธรรมดานั่นเองนะครับ 1.9 ก็มีเป็นธรรมดาเช่นเดียวกันนะฮะและท่านใดอยากจะดูคันจริงนะครับไม่ว่าจะเป็นตัว Spark คันนี้หรือว่าดูตัว Highlander ดูตัว V-Cross ก็สามารถดูได้เหมือนกันนะครับตามโชว์รูมของ Isuzu ได้ทั่วประเทศเลยครับ และนี่ก็คือด้านท้ายของตัว Isuzu D-Max รุ่น Space Cab ถ้าคุณผู้ชมท่านใดไม่แน่ใจนะว่ากระบะของ Isuzu เป็นรุ่นไหน ไม่ว่าจะเป็น Spark Space Cab Highlander หรือว่า V-Cross ก็ตาม เราสามารถดูจากสัญลักษณ์ด้านข้างของตัวกระบะได้เลยครับ มันก็จะเขียนให้อย่างชัดเจนเลยครับ และในขณะเดียวกัน ถ้าคุณผู้ชมท่านใดนะครับมีคำถามใดๆนะครับเกี่ยวกับตัวกระบะที่ผมพาคุณผู้ชมไปดูไปรีวิวนะครับก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับพวกเราก็มีหลากหลายช่องทางไม่ว่าจะเป็น YouTube Channel ของพ่อมดรถยนต์หรือว่า Facebook Fanpage ของพ่อมดรถยนต์ก็สามารถเข้าไปเช็คได้หรือถ้าอยากจะติดตามข่าวสารเกี่ยวกับรถยนต์เพิ่มเติมก็เข้าไปที่เว็บไซต์ www.carresearch.co.th กันได้เลยนะครับสำหรับวันนี้เวลาของเรามีก็หมดลงแล้วนะครับกลับมาเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้า Good Night และสวัสดีครับ